สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะมาสอนแอป Canva นะคะ ในการตกแต่งรูปแบบต่างๆนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะเราก็เข้ามาที่ Canva นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่ามี ข้างบนเนาะเขาก็จะเขียนว่าค้นพบโลกใหม่แห่งความมหัศจรรย์ ก็จะมี DOS Whiteboard Presentation Social Media วิดีโอนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์พิมพ์งานเว็บไซต์ แล้วก็เพิ่มเติมต่างๆเนาะทีนี้ในการที่เราจะทำวิดีโอก่อนเนาะเรามาพูดถึงการทำวิดีโอนะวิดีโอก็จะมีอันแรกนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะวิดีโอก็จะมีวิดีโอตัวนี้เหมาะสำหรับการทำ YouTube ก็ได้ ต่อมาอันที่ 2 อันที่ 2 ตัวนี้เนาะ ก็คือวิดีโอสำหรับมือถือ วิดีโอสำหรับมือถือตัวนี้ก็จะเป็นแนวตั้ง แนวตั้งส่วนมากก็จะเป็นพวก TikTok ก็ใช้ได้ ต่อมาวิดีโอ Facebook ใน Facebook ก็จะเป็นในรูปทรงของสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมี 1080 พิกเซลคูณ 1080 พิกเซลเนาะ ต่อมาวิดีโอม้วน Instagram นะคะ ก็ตามภาพเลยเนาะ กับ TikTok ก็เหมือนกันก็คือแนวตั้งนั่นเองนะคะ YouTube ก็จะเป็นรูปแบบของแนวนอนเนาะ ก็จะเป็น 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะคะ โฆษณาบน YouTube ก็เหมือนกัน วิดีโอ collage นะคะ โฆษณาบน อะไรเนี่ย ลิงก์ นะคะ เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ส่วนมากวิดีโอที่เราใช้ตัดส่วนใหญ่ก็คือเป็นวิดีโอที่มีขนาด 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะคะ นั่นเองนะ ถ้าส่วน TikTok อะถ้าส่วน เป็นรูปแบบของ TikTok เราก็มาดูในส่วนของโซเชียลมีเดียเนาะ นี่ โซเชียลมีเดียเขาก็จะบอกว่า Instagram นะ ในการทำโพสต์เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ Story เป็นอย่างนี้นะ ส่วน Facebook ก็จะเป็นแนวนอน หน้าปกเป็นยังไง โฆษณาเป็นยังไง ปกกิจกรรม วิดีโอแต่ละอย่างทำยังไง ส่วนใน Facebook อะค่ะ เขาก็จะส่วนมากก็จะใช้รูปทรงของเป็นสี่เหลี่ยม 1080 พิกเซลคูณ 1080 พิกเซลเนาะ ส่วน Story ที่เราขึ้นบ่อยๆ ก็จะเป็นแนว ตั้งนะคะ ต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบต่างๆเนาะ ทีนี้ก็จะมา พามาทำในส่วนของวิดีโอที่จะลงใน YouTube เนาะ วิดีโอที่เป็นแนวนอนเนาะอ่ะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ นี่ พอเราเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นว่ามีดีไซน์ข้างที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมีดีไซน์ มีองค์ประกอบเนาะ มีม้วนฟิล์ม มี Brand Hub มีอัปโหลด อันนี้คือหญิงได้ตัดวิดีโอไปบ้างแล้ว หญิงก็อัปโหลดข้อมูลเข้ามาเนาะ แล้วก็ข้อความวาด นี่ก็จะมีปากกาให้ แล้วก็แอป แล้วก็โปรเจกต์ ก็คืองานที่เราได้ทำไว้แล้วเนาะ ภาพถ่าย เสียง วิดีโอนะคะ วิดีโอที่เกี่ยวข้องนั่นเองอะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะขนาดของกระดาษของเรานะขนาดของงานของเราก็จะเป็นความกว้าง 1,920 พิกเซลกับ 1,080 พิกเซลเนาะ ตัวนี้จะสามารถอัพลง YouTube ได้เลยนะคะ ทีนี้ดีไซน์ค่ะ เรามาดูดีไซน์เนาะอันนี้คือดีไซน์ล่าสุด ถ้าอันไหนที่เขียนว่า Pro เห็นไหมคะ ตัวเนี้ย อย่างมนุษย์อวกาศเนี่ยที่เขียนว่า Pro ตัวนี้คือที่หญิงเข้าได้เพราะว่าหญิงจ่ายเป็นรายเดือนไปนะคะ ก็คือสมัครแบบ Pro ไป ถ้าคนไหนที่ไม่ได้สมัครแบบ Pro ก็จะมีแบบฟรีให้เนี่ยแบบเนี้ย ก็คือแบบฟรีเราสามารถเลือกใช้ template ได้เลยนะคะ เนี่ย ตัวไหนที่ไม่ติดแบบ Pro นี่คือเราใช้ได้ฟรีเลยนะคะ เราก็เลือกได้เลย ซึ่งมีหลากหลาย template มากใน Canva เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นต่างๆ มากมาย แล้วก็นำมา adapt และ apply กันได้เลยอะหญิงจะมาเลือกตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่แบบ Pro เนาะเพิ่ม template เป็นหน้าใหม่หรือไม่เพิ่มเป็นหน้าใหม่ นี่ หน้าใหม่ เราก็มาดูข้างล่างนะคะ หน้าใหม่ก็คือเมื่อกี้เราเลือกไว้ใช่ไหม อันนี้ก็คือหน้าใหม่ หน้าปัจจุบัน ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่อะถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบตัวแรก เราอยากได้อันที่2เป็นตัวแรก ง่ายๆเลยค่ะ เราจะเห็นจุด3จุดตรงนี้ แล้วเราก็กดเข้าไป มันก็จะมีคำว่าเพิ่มหน้า ทำหน้าสำเนา ลบ1หน้า ซ่อน ล็อก นะคะ เพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพก็คือการเคลื่อนไหว แล้วก็แบ่งหน้าคือปุ๊บ เวลามันก็จะแบ่งตรงเส้นนี้นะคะอ่ะอันนี้เราจะลบ แล้วก็ลบ1หน้า ตัวนี้ก็จะหายไป ทีนี้เราก็จะทำการกดลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเราจะเพิ่มตัวหนังสือใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กลงไป เสร็จแล้วเราก็แก้ไขได้เลยนะคะ ลบค่ะพิมพ์ เรามาลองพิมพ์กันเลยนะคะเรามาลองพิมพ์คำว่า อย่างเช่นหญิงจะพิมพ์ครูหญิง สาวภูไทตัวนี้เราสามารถเลื่อนได้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกรูปแบบตัวอักษร ถ้าเกิดว่าเราจะไปเลือกรูปแบบตัวอักษร เราก็จะคุมทั้งหมด เราก็เลือกคุมเลือกทั้งหมด เสร็จแล้วก็มาที่ตัวอักษรก็มีตัวอักษรหลายอย่างให้เราเลือกนะ ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกเนาะตัวอักษรนั้นก็มีหลายแบบเลยค่ะ ให้เราเลือกนะ เลือกได้หญิงเอาตัวนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็ติ๊ก ข้อดีของ Canva ก็คือ เขาจะเซฟให้เราอัตโนมัตินะคะ ทีนี้ได้ตัวหนังสือแล้ว เราอยากเปลี่ยนสี ติ๊กตรงแถบสีค่ะ นี่ อันนี้สีแดง หรือว่าเราจะมีเอฟเฟกต์ถ้าเราอยากเพิ่มขนาดตรงนี้ก็ได้ นี่ เครื่องหมายบวกก็คือเพิ่มขนาด เครื่องหมายลบก็คือลดขนาด ตัวนี้ก็คือสีของตัวอักษร เราก็เปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้หญิงเลือกสีแดงมานะ โอเค ต่อมา อันนี้สีเนาะ ต่อมาการจัดรูปหน้า เอียงซ้ายเอียงขวา ต่อมาตัวนี้คือรันตัวเลขลงไปนะคะ ตัวนี้ความห่างระหว่างบรรทัดสามารถเลื่อนได้แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็คือระยะห่างระหว่างบรรทัดเนาะ ต่อมาเอฟเฟกต์ตัวนี้ที่น่าสนใจนะ เอฟเฟกต์เราอยากเพิ่มลูกเล่นของตัวหนังสือของเราใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบข้างล่างเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นขอบของตัวอักษรเรา เอาให้มันตัดกันนะคะ มันจะได้ดูแบบโดดเด่นขึ้นมานั่นเอง หญิงจะใช้สีขาวตัดเนาะ ความหนาสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ความหนาตัวนี้ก็คือเป็นเงา ปรับได้ระยะห่าง เงาหันไปทางไหน ทิศทางและระยะห่างนะคะ ลูกเล่นเขาก็จะเยอะหน่อยนะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะ create ออกมาตรงไหน เพื่อนจะเห็นว่าเป็นลูกศรสี่ทิศนี่คือการย้ายข้อความของเรานะคะ ส่วนตัวหมุนนี่คือตัวปรับหมุนองศาหมุนได้ 360 องศาเลยนะ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าอะทำไมเวลาเราย้ายตัวหนังสือเนี่ยไปเฉพาะตัวหนังสือกรอบทำไมไม่ไป เพราะเขาอะทำงานคนละส่วนกันนะ ถ้าเราอยากย้ายมาฝั่งนี้อะเราก็ย้ายตัวหนังสือขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเรามาเคาะตรงกรอบ แล้วเราก็เลื่อนเขาขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ไง ตรงนี้เราจะเอาจุดออกเนาะ จุดที่เราทำเมื่อกี้ ถ้าเราจะขยายค่ะง่ายๆเลย เลื่อนตรงมุมได้เลยนะคะ นี่ส่วนพื้นข้างล่างก็เลื่อนตรงมุมได้เลย อย่างนี้เลยง่าย ๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการเพิ่มตัวอักษรนั่นเอง ต่อมาถ้าเราอยากให้มีลูกเล่นในการเคลื่อนไหวของตัวอักษรของเรา เรามาติ๊กที่จุด 3 จุดนะคะ แล้วเราก็ไปที่การเคลื่อนไหวเนาะว่าเราอยากให้ตัวอักษรของเราเนี่ยเคลื่อนไหวยังไง อันนี้คือการเพิ่มเข้ามา อันนี้คือการแพมนะคะ เราก็เลือกได้ตามที่เราชอบเนาะสมมติว่าเราจะเอาตัวนี้ นี่ เราก็เลือกได้ตามใจชอบ หรือว่าเราจะสร้างแอนิเมชันของเราได้เอง คือเราก็มาติ๊กตรงผึ้งเนี่ย การสร้างแอนิเมชันมาลองดูนะคะ เราติ๊กปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าเลือกแล้วลากไปดันส่วนประกอบ เลือกแล้วลากองค์ประกอบไปรอบๆ Canva เพื่อสร้างแอนิเมชันของคุณ เราก็ถ้าเราใช้ iPad เราก็ใช้มือลากไปเลย แต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เราก็กด Shift ค้างไว้นะคะ แล้วลากเพื่อสร้างเส้น เรามาดูกันเลย เนี่ยเห็นไหม เส้นตัวนี้ก็จะไปตามเรา ปึ๊บ นี่ไง ก็จะไปตามที่เราลากไว้เลยนะคะ อันนี้คือลูกเล่น เรามาลองเล่นกันเลยนะคะ เราเล่นเราก็จะมากดตรงสามเหลี่ยมตรงข้างล่างนี้ นี่ นี่ไง มาแล้ว อันนี้คือลูกเล่นของ ตัวหนังสือของเราและการเคลื่อนไหวเนาะ ต่อมาถ้าเราจะสร้างผลงานต่อไป แล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แถบหรือเปล่า แถบสีดำเนี่ย ถ้าเราจะสร้างให้รูปมาอยู่แสดงตรงด้านหน้า แล้วก็ติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็แทรกรูปภาพใช่ไหมคะ แทรกรูปภาพเราก็มาดูที่รูปภาพ นี่สมมุติว่า ครูหญิงจะเพิ่ม ดาวอะไรดี sun เพิ่ม sun เพิ่มไปอย่างหน้า ก็จะเป็นการอัปโหลดเข้าไปนะคะ อัปโหลดเข้าไปใน Canva ของเรา เสร็จแล้วก็จะอยู่ในอัปโหลดเนาะ อัปโหลด เสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็จะปรับขนาดของเขาได้ ปรับขึ้นปรับลงหรือว่าจะปรับเข้าได้เลยนะคะ ปรับแบบนี้ได้เลยเนาะถ้าเราจะเอาขนาดเขาเล็ก หรือขนาดเขาใหญ่แบบนี้ หรือว่าเราจะให้ พื้นหลังตรงนี้นะคะมาดูตรงตกแต่งภาพเป็นยังไงคะ ตกแต่งภาพ ตกแต่งภาพ ปรับความอ่อน ปรับอุณหภูมิ ปรับสีอะไร มาดู มาปรับได้ หรือว่าเราจะมาปรับขนาดหรือตัดให้เล็กลงอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ต่อไปพลิกแนวตั้งแนวนอนได้หมด การเคลื่อนไหวก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของรูปภาพแล้วนะคะ ส่วนตำแหน่งเราสามารถปรับได้เลยว่าให้อยู่ในสไลด์ถัดไป หรือว่าจัดอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน หรือในส่วนของ layer ว่าเราอยากให้อยู่ layer ไหนเราจัดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นส่วนของ ตัวนี้เป็นการความโปร่งใส นี่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากให้เขาแสดงเป็นยังไงความโปร่งใสนะคะ ก็แบบนี้ดูนะคะ ถ้าเราอยากให้เอาพื้นหลังออก ปึ๊บ นี่พื้นหลังก็หายออกไปแล้ว ส่วนตัวพื้นหลังเอาออกนี้มันจะอยู่ในรูปแบบของโปรนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ ถ้าเราไม่ได้สมัครในรูปแบบของโปรแล้วก็ไม่ได้มีตัวนี้ใช้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็มา adapt apply เอาเนาะอ่ะสมมุติว่าตัวนี้ ได้แล้วก็ขยายมาได้นะคะเอามาวางไว้ตรงนี้โอเค การเคลื่อนไหวเราจะให้เขาเคลื่อนไหวยังไง นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อมา ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม นี่นะ เราจะดีไซน์อีกล่ะเราจะเพิ่มหน้าใหม่ทำยังไง เราก็หาดีไซน์ที่เราชอบเนาะอ่ะสมมุติว่าเอาตัวนี้ นี่เขาก็จะถามขึ้นว่าเพิ่ม template นะคะ เป็นหน้าใหม่หรือไม่ถ้าเราติ๊กตรงที่ว่าแทนที่หน้าปัจจุบัน งานที่เราทำไว้ตรงนี้ ก็จะมี template ตัวนี้มาแทนที่ แต่ถ้าเพิ่มเป็นหน้าใหม่ ก็จะเป็นหน้าที่2อ่ะเราทำเป็นหน้าใหม่เนาะเห็นไหมคะ เราก็จะได้สไลด์ที่2ขึ้นมาปึ๊บ สไลด์ที่2ตรงนี้เราก็จะดีไซน์ออกมา ถ้าสมมุติว่าเราจะรูปภาพตรงนี้เนาะมันเคลื่อนย้ายได้ วงกลมเราจะใช้นี่ถ้าเราจะลบนะคะ เราก็ติ๊กที่รูปภาพว่าเราจะเอารูปอะไรมาใส่ ในการที่เราจะใส่รูป เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะลบรูปภาพหรือลบกรอบ รูปภาพคือผู้หญิงคนนี้ ส่วนกรอบก็คือกรอบสีชมพู ถ้าเราลบกรอบก็จะหายออกหมดมาดูนะคะ นี่หายออกหมด วิธีง่ายๆ ถ้าเราอยากกลับคืนคือตรงลูกศรชี้กลับก็เป็นแบ็กกลับ ทีนี้เราลองลบเป็นลบรูปภาพ นี่รูปภาพก็จะหายไป เราสามารถนำรูปภาพใหม่ของเรามาแทนที่รูปภาพตรงเดิมนี้ได้ จะอยู่ในส่วนของวงกลมนี้เท่านั้นนะคะดูซิว่าหญิงจะเอาอะไรมาใส่ สมมุติว่าหญิงจะเอารูปนี้มาใส่ นี่อ่ะรูปตัวนี้มาใส่นะคะอ้าวแล้วทำไมมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมล่ะทำไมมันไม่เป็นวงกลม ไม่ยากเลยค่ะ เราก็เลื่อนเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว แต่ถ้าตำแหน่งมันไม่ได้ เราไม่ชอบตำแหน่งนี้ เราก็มาที่ เราติ๊กตรงรูปภาพของเรา และมาที่ตกแต่งรูปภาพนะคะ แล้วก็มาปรับรูปภาพให้อยู่ในส่วนของว่าเราจะย้ายขึ้นย้ายลงว่าจะเอาเป็นส่วนไหนบ้าง เมื่อพอดีแล้วเราก็กดได้เลยนะคะ ต่อมาอ่ะตรงนี้ไม่พอใจ เราก็มาปรับเอฟเฟกต์ไหมหรือว่าปรับอุณหภูมิไหมมาปรับรูปภาพของเราว่าให้เป็นสียังไง ความสว่างเพียงพอไหม ความ trans ไฮไลท์ เงา สีขาว อะไรเงี้ย ปรับสี ปรับสีสัน ความอิ่มตัว ความคมชัด ความชัดเจน เพิ่มขึ้นนะคะ นี่ไง ก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่ อ่ะ ทีนี้ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเราก็ติ๊กเข้าทีนึง ก็จะขึ้นเป็นกรอบขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็เราก็ลบเข้าไปค่ะ สมมุติอิงจะเขียนว่า ครู หญิง สาวภูไท เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำตัวหนังสือตัวนี้พอใจหรือยัง ถ้าเราไม่พอใจ เราก็มาเลือกรูปแบบของตัวหนังสือได้ เอาตัวไหนดี ส่วนตัวคือชอบตัวนี้มากก็เลยชอบใช้ตัวนี้อ่ะมาใช้เป็นตัวนี้ด้วยก็ได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะหรือตัวนี้ก็ได้ค่ะถ้าชอบแล้วก็ถ้าจะปรับขยายก็เลื่อนตรงนี้ตรงมุมได้เลย หรือว่ามาปรับตรงที่นี้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากลบเห็นไหมคะ มันมีจุดอยู่ตรงนี้ เราก็ไปติ๊กตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะเลื่อนเอาก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำการลบ แล้วก็ลบเขาออกไปเนาะนี่ได้แล้ว เราก็ลบเขาออกไป ส่วนตรงนี้เราก็แตะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษบ้าง เราจะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ อยู่หญิง นี่ ก็เราก็จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมาเนาะตัวนี้มันเบี้ยว เราก็ปรับค่ะ นี่หมุนได้ 360 องศา หรือว่าเราจะย้ายก็ติ๊กที่ลูกศรสี่มุมตัวนี้ จะขยายก็เลื่อนขยายได้เลยนะคะ แบบนี้นั่นเองอะมาลองเล่นกันดู เราจะลองเล่นสไลด์ที่ 2 เราก็มาติ๊กสไลด์ที่ 2 นี่ รูปแบบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ลองเล่นตั้งแต่สไลด์ที่ 1 ดูซิ นี่มาแล้วมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะ นี่ไง สวยเลยทีเดียวนะคะ เทมเพลตของเขาถือว่าโอเคและใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็เพิ่มไอเดียของเราลงไปเล็กน้อย แต่ถ้าใครอยากเพิ่มสติกเกอร์นี่ ตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ให้เราเลือกมากมายเนาะ ไปโหลดมาได้เลย สมมุติว่าเราอยากได้ดอกไม้อะเราก็พิมพ์เข้าไป ดอกไม้ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก ดอกไม้ ตัวนี้เนาะ Enter นี่ก็จะมีดอกไม้เป็นกราฟิกด้วยทั้งเป็นภาพถ่ายด้วยแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกแบบไหน เป็นวิดีโอเราก็สามารถเลือกกราฟิกได้ก็จะมีความเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหวให้เราเนาะเดี๋ยวจะเลือกเป็น ตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้ง่ายๆ ตัวนี้ พอเราได้มาแล้ว แล้วก็มาปรับว่าเราจะให้ดอกไม้เราอยู่ตรงไหน ปรับขนาดลงได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้สองฝั่งฝั่งนี้ด้วย โดยไม่ต้องไปเอาใหม่ เราก็ติ๊กที่จุด3จุดเสร็จแล้ว เราก็ทำการคัดลอก แล้วเราก็ติ๊ก ที่ว่าง แล้วเราก็วางได้เลย นี่ก็จะได้มานะคะ กดตรงจุด3จุดแล้วก็วางได้เลย ตรงนี้นี่เอง โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปแบบของการเซฟงานทั้งหมดนะคะ เราก็จะมาที่ เครื่องหมายตรงนี้นะคะ เครื่องหมายส่งออกเนี่ย นี่ก็จะมี คัดลอกลิงก์ ดาวน์โหลด แชร์บนโซเชียล พิมพ์ดีไซน์ของคุณดูเพิ่มเติม เพิ่มเติมก็จะมีรูปแบบต่างๆมากมาย แต่ตอนนี้เราจะเซฟงานของเรา เราก็มาที่ดาวน์โหลดนะคะ วิดีโอที่เราทำมันก็คือ วิดีโอ MP4 แต่ถ้าเราอยากได้รูปแบบของรูปภาพ เราก็ ติ๊กตรงที่ JPG เหมาะสำหรับการแชร์ PNG เหมาะสำหรับเป็นรูปภาพและ ภาพวาดที่มีรายละเอียดซับซ้อนนะคะ PDF ก็ได้ PDF สำหรับพิมพ์ นะคะ SVG เหมาะสำหรับการดีไซน์เว็บและภาพเคลื่อนไหว MP4 นะคะ วิดีโอที่มีคุณภาพสูงเขาแนะนำมาเราก็เอาตัวนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราจะเซฟทั้งกี่ภาพคะ ถ้าเซฟ 2 ภาพก็คือจะได้ทุกหน้าวิดีโอเราก็จะ เล่นอยู่ 11 วินะคะลองดูเลยนะคะกดดาวน์โหลดเลย นี่ กำลังดาวน์โหลด กำลังดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาก็จะไปอยู่ที่รูปภาพนะคะ อันนี้คือรอเขาโหลดแป๊บนึง ระหว่างที่รอเขาโหลดวิดีโอเราสามารถมา ดาวน์โหลดนะคะ ที่เป็นรูปภาพได้มาลองดาวน์โหลด JPG ก็ได้นี่นะคะ เราจะดาวน์โหลดกี่หน้า เราดาวน์โหลด เราจะโหลดหน้าหนึ่งก่อน เมื่อกี้เขาถามนะ อันนี้วิดีโอเขาถาม ก็จะบันทึกไปที่หน้าของรูปภาพ ตัวนี้เราดาวน์โหลดเป็น JPG นะคะ ก็คือรูปภาพ เห็นไหม เขาก็จะขึ้นมาว่าบันทึกเป็นรูปภาพ ปึ๊บ เราก็มาดูงานของเราว่าอยู่ตรงไหน นี่นะคะ รูปภาพ ติ๊กเข้ามาได้เลย นี่ไงคะ นี่ได้แล้วเป็นวิดีโอ นี่ เราก็สามารถอัปโหลดลง YouTube หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราต้องการได้นะคะ
แพลตฟอร์มคืออะไรแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม ต่อมาอันนี้คือ นี่ ตัวนี้คือรูปแบบของ JPG รูปแบบของรูปภาพนะคะ เผื่อเราจะอัปโหลดรูปภาพไปใช้ก็ได้ อันนี้คือหน้าที่ 1 เนาะ หน้าที่ 2 ของเราก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งเมื่อกี้เราอัปโหลดหน้าแรกนะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้ Canva ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการใช้ทั้งรูปแบบของ YouTube Facebook แล้วก็ทั้งวิดีโอและทั้งรูปภาพนะคะ การดีไซน์ต่างๆ ก็มีเทมเพลตให้เลือกมากมาย องค์ประกอบก็มีสติกเกอร์ รูปร่างต่างๆ มากมายนะคะ การอัปโหลดรูปภาพเข้ามาเพื่อที่จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ หรือตกแต่งภาพ ตัวนี้คือข้อความ เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปใช้ได้ แล้วก็เลือกรูปแบบของตัวอักษรได้ การวาดภาพเนี่ยนะคะ ยังไม่ถึงเนาะ พองานเราเสร็จแล้วเราก็สามารถอัปโหลดได้ โดยไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็มาดูซิว่าเราจะอัปโหลดเป็นไฟล์แบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเป็นวิดีโอนั่นเอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูนะคะ คลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมฝึกตัดต่อกันเยอะๆนะ Canva มีอะไรให้เล่นสนุกๆเยอะแยะเลย อย่าลืมสร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ โอเค see you again ในคลิป บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูหญิงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ